ตอนที่ยี่สิบเก้า
พี่ ข้ากลับมาแล้ว พี่ต้องเข้มแข็งไว้นะ พี่เคยบอกว่าจะปกป้องข้าตลอดไป พี่ห้ามลืมเด็ดขาด
ศิษย์สำนักนอกห้ามเข้าสำนักในตลอดชีวิต แต่ข้าต้องการเรียนคัมภีร์ลับสำนักถัง
เอ๊ะเปลี่ยนเวรได้แล้ว
อืมได้ ไม่ว่ายังไง ห้ามทำร้ายพวกเดียวกันเด็ดขาด อย่าให้พวกเขารู้ตัว เห็นว่าหอตำราลับมีอยู่สามชั้น ชั้นแรกมีเวรยามแน่นหนา ชั้นที่สองมีสามผู้อาวุโสเชี่ยวชาญอาวุธลับคอยเฝ้าตลอดเวลาเพื่อคอยสกัดไม่ให้ใครเข้าไป ส่วนชั้นที่สามจะเป็นที่เก็บรักษาคัมภีร์ลับ
ดูทางโน้นสิ
ตรงนี้คงเป็นทางเข้าไปสู่ชั้นที่สาม เทพปีศาจสีม่วง สอดส่อง ถี่ถ้วน สามผู้อาวุโสเฝ้าอยู่ไร้จุดบอด แม้น้ำยังไม่อาจแทรกซึม หากสิ่งใดเล็ดลอดเข้ามา คงไม่รอดการตรวจจับของเส้นสีแดงเหล่านี้แน่ สามผู้อาวุโสจะไม่เพิกเฉยแม้เพียงเสียงแผ่วเบาถ้าบุกเข้าไป มีหวังตายแน่ เจอแล้ว คัมภีร์เสียนเทียน เป็นคัมภีร์ที่บันทึกวิชาขั้นสูงสุดของสำนักถัง ใครน่ะ ท่านปู่ถังหลัน
คนภายนอกจะรู้ว่าหอตำราลับมีการป้องกันแน่นหนาที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองแต่ไม่รู้ว่าชั้นสามที่เป็นหัวใจสำคัญมีตาแก่อย่างข้าคอยดูแลด้วยตัวเองมาหลายสิบปีแล้ว
ถังซานรับผิดและยินดีที่จะถูกลงโทษ
พร้อมไปจากสำนักอย่างนั้นเหรอ
ตอนที่ถังซานยังเป็นทารกได้สำนักชุบเลี้ยงตั้งแต่วันนั้น ข้าก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักถัง ไม่คิดแปรเปลี่ยน ตราบทั่วชีวิต ท่านปู่
ถังซานรู้ใช่ไหมว่าทำไมข้าถึงช่วยเจ้า
ท่านปู่ใจดีมีเมตตา
ผิดแล้วข้าช่วยเจ้าก็เพื่อสำนักถัง เมื่อคราที่สำนักถังยังอยู่ในยุครุ่งเรือง ทั่วทั้งใต้หล้าไม่มีใครกล้าต่อกรแต่ทว่าเมื่อสำนักถังโด่งดังก็เริ่มขัดแย้งมีการแบ่งชนชั้นเกิดขึ้นภายในสำนักห้ามศิษย์จากสำนักนอกมาเรียนวิชาขั้นสูงศิษย์สำนักในเองก็คุณสมบัติไม่พอกฎระเบียบคร่ำครึทำให้วิชาลับมากมายต้องสาบสูญหากยังเป็นเช่นนี้ไม่แน่ว่าสำนักถังอาจถึงจุดล่มสลายก็ได้ มีเพียงผู้แข็งแกร่งและไม่ยึดติดกฎเกณฑ์เท่านั้นที่จะนำพาสำนักถังให้รุ่งเรืองได้ เอ้ย วันนี้ณหอตำราลับนี้ถือว่าเจ้ากับข้ามิได้พบกัน ถังซาน ไม่ว่าอนาคตของสำนักถังจะล่มสลายหรือว่ารุ่งเรืองเจ้าจะลองสักหน่อยก็ไม่เสียหายนี่
ฟื้นฟูสำนักถัง
เสี่ยวซาน ปูไปแล้วนะเส้นทางจากนี้เจ้าจะต้องเดินไปด้วยตัวเอง
ท่านปู่
คนทรยศ ปล่อยให้หนีไปไม่ได้เด็ดขาด
ต่อไปภายหน้าเจ้าจะต้องใช้ค้อนที่อยู่ในมือซ้าย ปกป้องย่าเงินครามในมือขวาตลอดไป
พี่ เข้มแข็งไว้นะ
ฮะ หลุดพลังสำเร็จ
เยี่ยมไปเลย
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
เสี่ยวอู
ฮะ ฮะ ฮะพี่
เสี่ยวอู เจ้าจริงๆด้วย
พี่ ข้าเอง
ข้า ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
ไม่ได้ฝัน พอกลับมาแล้วเพราะข้าไม่ดีเองทำไมพี่เป็นห่วง
ข้าต่างหากนะที่ไม่ดี มีความสามารถไม่พอจะปกป้องเจ้า
ไม่ พี่ไม่ผิด
บาดเจ็บหรือเปล่า
เออ เสี่ยวซานข้าข้ายอมรับว่ารูปร่างเจ้าไม่เลวแต่ว่า ใส่กางเกงก่อนดีไหม
ฮะอุ๊ย
เหรอ
ไป
ใครแก้ผ้าให้ข้าล่ะเนี่ย
ถ่ายสิ
ถ่ายสิ
ฮะ
โอ้โห นี่มันอะไรกัน ฮะ
เออ
ไม่รู้สิ เหมือนวงแหวนวิญญาณมันเปลี่ยนรูปอะ
วงแหวนวิญญาณเปลี่ยนรูปไม่ได้ มีแต่วิญญาณยุทธที่เปลี่ยนได้ วงแหวนแมงมุมปีศาจที่ข้าดูดมาข้าได้ทักษะมาอีกอย่าง ทุกอย่างล้วนปกติ มีแต่ขาแมงมุมที่อยู่บนหลังข้าที่อธิบายไม่ได้
ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็จงควบคุมให้ได้แล้วเก็บมันเข้าไปซะแต่อยู่แบบนี้ไม่ได้หรอก คนอื่นจะว่าเป็นตัวประหลาด
เราก็เป็นตัวประหลาดอยู่แล้วนี่
เจ้านี่นะ
ข้าจะลองดูนะ
ฮะ
ฮะ ถังซานเออพี่ซานพี่ใช้ไอ้นั่นฆ่าแมงมุมปีศาจหน้าคนเหรอ
ฮะ
อ๋อใช่ว่าจะให้ดูนี่หน่อย
ช้าก่อนแรงเคลื่อนไหว
ยายโอ้ยโอ้โห มีบางอย่างใกล้เข้ามา
แมงมุมหน้าคน
เจ้าพวกนี้เล็กกว่าไอ้ตัวนั้นมากคงเป็นลูกหลานของมัน
มากันเพียบเลย
ต่อ แย่ ร่างกายยังฟื้นไม่เต็มที่
ข้าเองก็เหลือพลังไม่มากนักนึกไม่ถึงเลยอ้อ
ทำไงดีอะ
เฮ้ย
รู้แล้ว ข้าจะใช้อาวุธลับฆ่าแมงมุมปีศาจหน้าคน
อืมโอ้ย ฮะ
แมงมุมพวกนี้ตัวเล็กยังโตไม่เต็มที่
อุ้ย
ข้าอาจพลิกสถานการณ์ได้หากใช้อาวุธนี้ได้อย่างเหมาะสม
ฮะ
เสี่ยวอู่เอาอันนี้ไป
ฮะ พี่พี่ใช้เธอให้ดูแลตัวเองได้
เจ้ายังจำที่ข้าพูดได้หรือเปล่า
ข้าจะบอกเจ้าว่า
ฮะ
ข้าสามารถปกป้องน้องสาวข้าได้
สัตว์ประหลาดน้อยลุยกันเลยดีกว่า
ทำไมตายยากนักวะ
อืมเพราะเจ้ามันอ่อนไงล่ะ หลงหลงเข้ามาแล้ว ย่า
ฮะ
อ้า
ฮะ
หลงหลงไม่เป็นไรนะ
ใครอยากให้ช่วยกัน เพราะพวกเจ้าที่ข้าถึงต้องลำบาก
อันตรายอย่าแตะต้องเสี่ยวอู่นะ ก็
อืม
อ๋อ
ฮะ
ไม่เป็นไรนะเสี่ยวอู่
อาวุธนี่สุดยอดไปเลย
จริงด้วย ไม่ใช้วิญญาณยุทธยังฆ่าแมงมุมพวกนี้ได้ตั้งเยอะ
อืม ทั้งเออพี่ซานของชิ้นนี้ขายให้ข้าได้ไหม
ขายเหรอ
ข้าเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือข้าไม่อาจปกป้องตัวเองถ้าเกิด
ข้าไม่ขายหรอกกลับไปแล้วข้าจะทำให้ใหม่
ฮะเออแบบนี้มันจะดีหรือเปล่านะ
ดีสิ ถ้าหากเจ้าเกรงใจแล้วก็ค่าวัสดุเจ้าจ่ายเองก็ได้
อืมเสี่ยวซานเราเป็นเพื่อนซีกันใช่ป่ะ
รู้แล้วนะทำให้อยู่แล้ว
เย้วู้
กลับไปข้าจะทำให้พวกเจ้า
เจ้าเด็กพวกนี้รวยๆทั้งนั้นอาวุธลับของเจ้าทำง่ายซะที่ไหนล่ะจะกินกันเท่าไหร่ก็คิดไป
อาจารย์เจ้าพูดถูกต้องเสี่ยวซานเราไม่ให้เจ้าขาดทุนหรอก
เอาละเราอยู่นี่นานไม่ได้รีบกลับโรงเรียนกันเถอะเรื่องอื่นเดินไปคุยไป